สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้เรามี รถ ที่ น่าใช้นะครับ น่าใช้ จะบอกว่าเป็นรถมือสองที่ เหมือนรถเหมือนคุณซื้อรถใหม่ เพราะฉะนั้นผมบอกแบบนี้เนี่ยแสดงว่าน่าจะเดากันออกแล้วว่าน่าจะเป็นรถที่ วิ่งน้อย นะครับ คันนี้เป็น T-Max ห้าสามศูนย์ ดี เอ็กซ์ นะครับ ตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยจะผลิตและจำหน่ายปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นี่ก็จะมีให้เห็นบ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วปี สิบเก้า นี่ก็คือเป็นรถที่ผลิตปี สิบแปด นั่นเองนะครับ คันนี้เนี่ยรถออกเมษาปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่ว่ารุ่นปีคศมันลงว่าเป็น สองพันสิบแปด อยู่แล้วนะครับ ใน Book Service ก็ลงไว้ว่าซื้อรถปี สิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นก็เป็น T-Max Yamaha Tmax ห้าสามศูนย์ ดี เอ็กซ์ นะครับ แน่นอนนะครับ และเป็นรหัส ดี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมีอะไรให้มาอ่ามากกว่าตัว เอส เอ็กซ์ ตัวธรรมดาแน่นอนนะครับ นี่จะมีรหัสด้านข้างอยู่อย่างนี้นะครับ ดี เอ็กซ์ กับ เอส เอ็กซ์ นะครับ ดี เอ็กซ์ ก็จะมาเป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปก็จะมีพวกชิลไฟฟ้า มี cruise control นะครับ แล้วก็มีปลอกมืออุ่น เบาะอุ่นนะครับ ขาตั้งไฟฟ้าที่เพิ่มเข้ามานะครับผม คันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินด้านนะครับ จากโรงงาน ซึ่งสวยมากๆนะสีอ่ะ นี่ผมให้ดูสีนะ สีสวยมากๆนะครับ สีมันก็ออกจะเหลือบๆหน่อยนะครับ เล่นแสงก็จะเหลือบๆหน่อย นะครับ ช่วงที่จะมีโดนเหลี่ยมแสง จะมีคล้ายๆกับเป็นดำด้วย แล้วก็โทนมืด แล้วก็เป็นมีโทนสว่างในตัวเดียวกันนะครับ คันนี้ รถวิ่งน้อยมาก เดี๋ยวเลขไมล์เดี๋ยวผมไปให้ดู แต่ผม ให้ดูของแต่งก่อนนะครับ ไล่มาจากท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียเนี่ยเป็นเทอร์มิคาร์บอนนะครับ เป็นท่อตัวแพงสุดนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นตัวคาร์บอนเนี่ยจะเป็นตัวที่แพงกว่าตัวไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวคอดำด้วย คอดำเนี่ยก็จะเป็นคอรุ่นใหม่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ท่อตรงรุ่นนะ นี่ผมให้ดูนะ ว่าใหม่มากๆ คุณดูคอท่อแล้วกัน แล้วคุณดูใต้ท้องนะ เนี่ย ผมพยายามจะส่องให้ดูนะ ว่ารถสภาพเนี้ย บอกให้เลยนะ เขาเรียกว่ารถรถรถ รถใหม่บนโชว์รูมดีๆนั่นเองนะครับ รถใหม่บนโชว์รูมดีๆนั่นเองนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มีท่อเสีย carbon black ตัวนี้ก็ สี่หมื่น กว่านะ แล้วก็เขาทำคาร์บอนมา หลายชิ้นมาก เป็นสิบหลายสิบชิ้นน่ะนะครับ คาร์บอนทั้งคันของแต่งนะ แล้วก็ มาด้านหลังก่อนก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีจานเบรกนะครับ นี่ จานเบรกของ เอ็น วาย เอ็น ซี วาย นะครับ เป็นจานแบบ จานสวยนะ เป็นจานแบบ floating อ่ะ เป็นจานแบบมีหมุดนะครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีตัวอ่า ตัวเขาเรียกหางปลา หางปลาตั้งสายพานเป็นของแต่งนะครับ แล้วก็มีตัว spool ยกรถด้วย เวลาเรายกรถ service ได้นะครับ ก็เพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านท้าย ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ เก้า กท แปดสองแปด ถือว่าเลขสวยนะ ยางเป็น Pirelli ลายสายฟ้า นะครับ แล้วก็มี กันดีดซุ้มล้อ Carbon นะครับ อันนี้มาให้เลย อันนี้งานที่ร้านผมอยู่แล้วนะครับ แต่ ลูกค้าเอาไปหุ้มผ้า Carbon เป็นลาย เอฟ วัน ทั้งคันเลยนะครับ สวยงาม อันนี้ดีนะ เพราะว่ามันกันดีดไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในซุ้มล้อด้านในตรงนี้นะ มันก็จะทำให้เวลาเราล้างรถอ่ะ รถก็จะไม่เลอะเยอะนะครับ มีบางคนตัวนี้ก็จะดีขึ้นที่ร้านผมมีขายนะครับ สีเนี่ยผมบอกให้เลยนะ สีรถใหม่มียังไง ผมว่าสีคันนี้ก็เหมือนกับรถใหม่อ่ะ เพราะผมหาตำหนิไม่เจอนะครับ ในตัวสีนะ ผมหาตำหนิไม่เจอเลย ธรรมดาก็จะเจอตรงเนี้ย เจ้าของ อ่า เป็นรุ่นพี่นะครับ เขาซื้อรถที่ร้านผมไปหลายคันแล้ว T-Max เนี่ย ดูแลรักษารถดีมาก จอดในคอนโดเป็นที่จอดเฉพาะของเขา ไม่ได้ไปจอดรวมกับมอเตอร์ไซค์อื่นนะครับ เพราะฉะนั้นคอนโดหรูแถวสาทรดีกว่า แต่บอกถ้าอยู่แถวสาทรนี่คอนโดหรูเลยแหละนะครับ จอดจอดไม่ว่าถ้าใครเห็นในเพจผมเนี่ยใน Facebook ผมเนี่ย ขนาดจอดในร่มพี่เขายังคลุมผ้าไว้เลย ก็แสดงว่าการดูแลรักษาดีมากๆนะครับ รถเนี่ยใหม่มากๆจริงๆนะครับเนี่ยผมให้ดูนะ พวกมีเนียมต่างๆเนี่ยยังใส่ แล้วก็มีใส่พวกของแต่งพวกอลูมิเนียมนะครับ เพิ่มความสวยงามลงไป อันนี้หุ้ม Carbon บางสายพานก็มีตัวครอบสายพานเรียบร้อย สายพานใหม่ ใหม่ขนาดนี้นี่ อยากรู้เลขกิโลแล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้มือจับท้ายนะครับ ก็หุ้ม Carbon นะครับ เป็นลาย เอฟ วัน หมดเลย งาน Carbon ดีมากนะครับ งาน Carbon ดีมากนะครับ เขาไม่ทำที่ร้านผมนะ เพราะผมไม่รับทำ Carbon นะครับ อันนี้ผมเขาน่าจะทำร้านน้องปอ ใครสนใจก็ลองไปติดต่อน้องปอด็อกเตอร์ได้นะครับ งาน Carbon ก็สวยสวยงามสวยงาม ถือว่าเป็นงานที่ดีแล้วก็ชื่นชมนะครับ นี่ก็มีจุดนี้ด้วยนะครับ ดูมีมิติแล้วก็เงาแล้วก็ ผมหน้าผมดูแล้วงานน่าจะไม่เด้งง่ายๆนะครับ เพราะงาน Carbon บาง บางร้านเนี่ยใช้แป๊บเดียวเด้งอ้าพลาสติกเสียหมดนะครับ กระจกมองข้างนะครับ แน่นอนนะครับ CRG นะครับ ตัวเป็นตัวกลมนะ ตัวนี้เห็นเล็กๆแบบนี้นะผมบอกให้เลยนะ ว่ามันมองโคตรเคลียร์เลย เดี๋ยวผมพยายามซูมให้ดูนะ นี่ เนี่ยมองมองดีมากอะ่ะ เห็นกลมๆเล็กๆนะ แต่ว่ามันเป็นเลนมันเป็นเลนเลนนูนเลนโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นถึงจะเล็กจิ๋วแต่แจ๋ว มาถึงมือเบรกนะครับ มือเบรกก็ใส่อลูมิเนียมแต่งนะครับ ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ ของเดิมก็ปรับได้นะ ตัวนี้ก็เป็นของแต่งก็ปรับได้ รูปทรงสวยงามดีนะครับ ตัวอุดกระจกนะครับ ข้างหน้าเพราะกระจกใส่ปลายแฮนด์ละ เพราะฉะนั้นตัวอุดกระจกก็ใส่เป็นอลูมิเนียมปิดช่องให้เรียบร้อย ชิวด้านหน้านะครับ ทรงนี้น่าจะเป็นทรงพวก Ermax นะ แต่ว่าผมดูแล้วเป็นงาน ผมว่าไม่แท้ <laughs> อันนี้ผมว่าไม่แท้นะ เพราะว่าเนื้องานมันแปลกๆ อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมผมเดาเดาไว้ก่อน เพราะว่าผมไม่เห็นยี่ห้อมันเลย ติ๊กเกอร์นี่ติดเองนะครับ ชิวตัวนี้เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ด้านหน้าก็มีการหุ้ม Carbon นะครับ นี่ งานดีนะ ผมว่ามิติมันโอเคเลยอะ่ะ ไม่ค่อยเป็นคลื่นนะครับ บางเจ้านี่หุ้ม Carbon มานี่เขาเรียกว่าเป็นหนังไก่อย่าว่าหนังไก่เลย หนังไก่งวงเลยดีกว่า เพราะหาเหลี่ยมของแสงเนี่ยมันไม่ มันไม่ มันไม่คมแบบนี้นะ มันจะวิ่งแบบยับยับเลยอะนะครับ ด้านข้างนี่ก็เหมือนกันนะครับ หุ้มมาดี หุ้มมาถือว่าหุ้มมาดีเลยแหละ ผมดูแล้วด้านข้างอะไรเนี่ย นี่ด้านหน้ามีจอนด้านหน้าแล้วก็มีตัวเสริมบังโคลนนะครับ จานเบรกด้านหน้านะครับผม นี่ ของ GALFER นะครับ ตรงรุ่นของ T-Max มาเลยนะครับ เป็นจานแบบสามร้อยมิลนะครับ ขยาย เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องต่อตัวเสริมปั๊มปั๊มเบรกขึ้นไปนะครับ มีการไล่น็อตสีมาบ้าง ใส่น็อตสีมาบ้างนะครับ ปั๊มก็ยังเป็นปั๊มเดิมอยู่นะ เพราะปั๊มเดิมยังไงมันก็เบรกอยู่อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครจะไปใส่ Brembo ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ จานหน้าก็ทำสามร้อยก็ทำให้ดูล้อมันเต็มขึ้น ล้างรถก็ล้างยากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ยางหน้าก็เป็น Pirelli เหมือนกัน Rosso ลายสายฟ้านะครับ ภายในเนี่ยผมคงไม่ต้องไปบอกอะไรมาก เนี่ยผมบอกให้เลยนะว่ามันเหมือนรถใหม่จริงๆนะครับ สภาพคันนี้เนี่ยกิฟมากๆ กิฟมากๆ ผมว่าเผลอๆอาจจะไม่เคยเจอน้ำเลยนะ ตั้งแต่ซื้อรถมา เพราะจอดในร่มอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะของแต่งก็ประมาณนี้มีการใส่น็อตสีมาบ้างบางจุดนะครับมีใส่น็อตสีมาบ้างน็อตเทๆอะไรพวกนี้นะ แต่ก็ดูแล้วก็ ไม่ได้ใส่มาทั้งคันนะครับ ใส่มาเป็นบางจุดแล้วกันเป็นบางจุดนะครับ ใต้เบาะนะครับ นี่เติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันยังใหม่อยู่เลย เนี่ยสีที่แต้มยังอยู่เลย <laughs> สีมันสีช็อกกันนะที่เขาแต้มเช็ครถใหม่ยังอยู่ สภาพนี่ บอกให้เลยนะรถใหม่ยังไง รถใหม่ยังต้องอายคันนี้นิดนึง เป็นรถมือสองที่มันใหม่เหมือนใหม่จริงๆนะครับอันนี้ตัวตัวกั้นสัมภาระนะครับ เป็นของแต่งก็เวลาใส่พวกของกระจุกกระจิกตรงนี้ก็มันจะได้ไม่ไหลไม่รวมกัน ก็แบ่งอะไรได้เหมือนเดิม ภาษีไม่ขาดนะครับเขาต่อเรียบร้อยแล้วนี่นะอันเก่านะครับพรมใต้เบาะอยู่ครบข้างในโคตรใหม่ ปิดเบาะ เบาะเบาะผมว่าโช้คเบาะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนี่เปิด แงบ คือมันก็ยังพอได้คือ โช้ค T-Max เนี่ยเป็นปัญหามากนะครับยิ่งรถสายจอดเนี่ยรถไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้เปิดเนี่ยโช้คอัพยิ่งเสื่อมสภาพเร็วกว่ารถที่ใช้งานบ่อยๆนะเพราะว่าโช้คมาโดนอัดกดอยู่ตลอดเวลาไม่มีการคลายขึ้น นะครับ แล้วก็คันนี้รถมือเดียวในเล่มเจ้าของเดียวนะครับผมปิดไฟแนนซ์อยู่นะครับปิดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าไปแล้วรอเล่มจากกรุงศรีน่าจะประมาณสองอาทิตย์นะครับใครสนใจจัดไฟแนนซ์ได้ ก็จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวไปดูเลขไมล์ดีกว่า ปึ๊บขึ้นโลโก้ T-Max Welcome นะครับนี่ เลขไมล์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด กิโล ไมล์แท้นะครับผมกล้าบอกได้เลย ร้านผมไม่เคยกอไมล์นะครับไมล์มาเท่าไหร่ขายตามนั้น เยอะมั่งน้อยบ้างก็อยู่ที่รถที่ได้มานะครับคันนี้แน่นอนนะครับเป็น windshield ไฟฟ้าอยู่แล้ว นะครับนี่ขึ้นมาก็สูงอยู่นะ ขึ้นได้สูงลงต่ำได้แล้วครับแล้วก็มี เลื่อนฟังก์ชันมาก็จะมีปลอกมือปลอกมือตัวนี้อุ่นได้นะครับก็นี่ครับจะมีสามระดับนะครับความร้อนปรับได้สามระดับนะครับ แล้วก็รูปเบาะนั่งนะครับเบาะนั่งก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับสามระดับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรารวมนะครับ trip A trip B อุณหภูมิ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับบาบาบา <laughs> อ่าอันนี้เป็น parking brake ล็อกล้อหลังนะครับอันนี้ก็ แต่เดิมอยู่นะครับ cruise control ทำงานได้ปกตินะครับเซตตรงนี้นะครับไฟสูงไฟต่ำอะไรเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ นี่ เครื่องยนต์เดินดีอยู่แล้วนะครับรถวิ่งแค่ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเนี่ยต้องบอกกันเลยนะว่า เหมือนคุณซื้อรถใหม่นะครับคันนี้สวยใสไร้มลทิน แล้วก็โหมดนะครับโหมดด้านนี้นะก็จะปรับได้ T mode กับ Sport mode กดลงไปปุ๊บจะขึ้นตัว S นะครับที่เรือนไมล์นะครับตรงกลางนะครับ Touring Mode นั่นเองนะครับแล้วก็ Sport Mode Sport Mode เนี่ยก็เพิ่มในความในการขับขี่นะครับให้เร้าใจมากขึ้นนะครับประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวลองเร่งให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะก็ต้องไปปิด traction control ก่อนนะครับ อ๋อเริ่มเห็นควันอีกแล้วปิด traction control คันนี้ตัวลดเสียงยังไม่เอาออกนะครับยังไม่เจาะออกนะตัวลดเสียงยังอยู่เพราะฉะนั้นเสียงจะไม่ดังมากนะครับ คือถ้าอยากให้ดังก็ไปปลดออกนะครับเพราะว่าอ่าลูกค้าเนี่ยเขาอยู่คอนโดเขาเกรงใจสัญญาณกันขโมยเพราะว่าถ้าใครใช้พวกมอเตอร์ไซค์ท่อดังๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นฮาร์เลย์หรือวิสันหรือว่าเป็นพวก T-Max หรือเป็นรถที่ใส่ท่อแต่งเนี่ยเวลาวิ่งขับเข้าคอนโดในเวลากลางคืนเนี่ยขอบอกได้เลยนะสัญญาณการขโมยหลายคันดังไล่ตามชั้นไปเลยก็อาจจะเป็นการรบกวนเพื่อนบ้านนะครับ คันนี้เจ้าของเขาผู้ใหญ่แล้วแหละเขาก็เลยไม่เอาจุดลดเสียงออกนะครับก็ขับให้มันมีเสียงขึ้นมาให้ดูสวยงามแล้วก็มีเสียงขึ้นมาไม่ได้สายซิ่งไม่เคยออกทริปเพราะฉะนั้นด้านหน้าไม่มีแม้รอยสะเก็ดหินนะครับรถไม่เคยออกทริปนะครับกิฟมากใหม่มากๆนะครับ นี่ดูได้เลยนะคราบแมลงไม่มีอ่ะนะครับคันนี้ต้องบอกว่า ใครได้ไปอ่ะ โคตรคุ้มโคตรคุ้มนะก่อนหน้านี้ผมก็ขายไปคันหนึ่งสีดำมีกล่องหลังนะคันนั้น ห้าพัน กว่าโลก็ถือว่าวิ่งน้อยแล้วนะรถปีเดียวกันนะครับคันนี้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด โล โคตรใหม่อ่ะโคตรใหม่จริงๆแล้วก็ของตรงของแต่งเขาแต่งมาเรียบร้อยแล้วแต่งมาให้สวยงามแล้วเพราะเฉพาะ Carbon เนี่ยค่าหุ้ม Carbon เนี่ยผมบอกให้เลยนะหลายหมื่นนะไม่ถูกนะ Carbon แบบงานดีๆแบบนี้นะครับท่อเสียก็สี่หมื่นกว่านะ นะครับแล้วก็จานเบรกหน้าจานเบรกหลังนู่นนี่นั่นกระจุกกระจิกอีกชิวหน้านะครับกระจก CRG มือเบรกของแต่งเนี่ยผมว่ารวมๆนี่นะมีแสนได้อยู่นะแสนได้อยู่นะไม่ไม่ไม่คู่มือนะครับคู่มือบุ๊กสวิตนะครับมีครบนะครับมีครบนะครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่หา Yamaha T-Max อยู่ใครอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบตัวรุ่นใหม่นะตัว Tech Max อาจจะชอบตัว Iron Max อ่าเขาก็อาจบางคนก็อาจจะมองว่าตัว Iron Max มันสวยบางคนก็มองว่าตัวปีสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยตัว ดี เอ็กซ์ เนี่ยสวยนะครับบางคนก็บอกว่า T-Max สวยอันนี้ก็อยู่ที่ความ ชื่นชมและก็พอใจของแต่ละบุคคลนะครับของแต่ละบุคคลประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้น คันนี้คันนี้สวยใสแบบนี้รถใหม่รู้ๆอยู่ T-Max นะทุกเจนเลยนะ T-Max เนี่ยราคารถใหม่เนี่ยอยู่กันที่ ห้าแสน ห้าแสน ขึ้น สมัยก่อนเนี่ยตอนนี้ถือว่าถูกนะอยู่ประมาณ ห้าแสนสอง ห้าแสนสาม สมัยก่อนในยุค T-Max ตัวห้าร้อยตัวนั้นที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยอะราคา ห้าแสนหก นะ แพงกว่ารถสมัยนี้อีกนะสมัยนี้ถือว่าถูกลงเยอะนะครับถูกลงเยอะนะครับ คันนี้รถมือสองที่เหมือนใหม่นะครับคุณประหยัดไปได้เป็นแสนนะครับคันนี้ผมเปิดขายนะครับอยู่ที่ สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้รถที่เหมือนรถใหม่มา พร้อมใช้ ตกแต่งมาให้คุณเรียบร้อยแล้วถ้าคุณเป็นสายชอบ ไม่ชอบรถสีดำชอบรถสีน้ำเงินถ้าคุณชอบอ่า Carbon ลาย เอฟ วัน ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์คุณมากๆนะครับซื้อไปหล่อได้เลยนะครับกระจกแท้นี่คู่หนึ่งก็มี หกเจ็ด พันนะกระจก CRG นี่ก็ไม่ถูกนะครับ ของแต่งก็โอเคเขาแต่งแบบไม่ได้แต่ง วัยรุ่นนะ อ่าพวก ชุดข้าง อ่ะขอโทษนะครับสายเข้ามามันเลยตัดอ่าชุดข้างเดิมนะครับชุดข้างเดิมไม่มีการ เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับไม่มีการตกแต่งอะไรมาเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์สดใหม่แน่นอนนะครับหอมกลิ่นหอมจากเตา <laughs> หอมจากเตาทะเบียนสวยเนี่ยนะแปดสองแปดนะครับก็สนใจงานก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ ห หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ ผมเคาะเองขายเองทุกคันนะครับ ซื้อรถเองขายเองทุกคันนะครับ ไม่มีเซลล์ครับ ไม่ต้องมานั่งเสียค่าคอมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของราคาเราเราพอใจกัน เรารักกันพอใจกันตรงไหนเนี่ย คุยกันนะครับ จบได้ผมจบให้นะครับ บางที ลูกค้า เดี๋ยวนี้ชอบแชทมากกว่าชอบโทรนะครับ ค่าโทรสามบาท <laughs> แต่แชทเนี่ย ก่อนจะแชทก่อนผมจะเข้าไปอ่านเนี่ยก่อนผมจะตอบเนี่ยบางทีรถมันไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่รอท่านแล้วนะ เพราะฉะนั้นอยากได้โทรครับ แค่นาทีละสามบาท เดี๋ยวนี้ค่าโทรศัพท์นาทีละสามบาทป่ะ ผมไม่แน่ใจ นะครับ โทรมานะครับ คุยกันสดๆ มันชัวร์กว่า สนใจเข้ามาดูรถได้มาลองนั่งลองอะไรได้ ถ้าจะลองขับนะครับ เนื่องจากว่าอ่าผมไม่ได้อยู่ในที่จอดรถใต้คอนโดแล้วอาจจะลองขับไม่ได้นะครับ ถ้าจะลองขับจริงๆ ผมขับแล้วพี่ซ้อนนะครับ มาดูรถเนี่ยมาซ้อนได้ดู feeling การดู feeling การนั่งดูอะไรได้นะครับ หรือถ้าอยากจะลองขับจริงๆ รถที่ร้านเนี่ยผมลองขับได้ทุกคันนะครับ แต่รบกวน โอนเงินเข้าบัญชีผมก่อน ค่ารถของคันนั้นนะครับ ไปวนเลยครับ วนรอบนึงได้เลยนะครับ วนมา วนแถวๆนี้นะ ไม่ได้ไปวนถึงพัทยาบางแสนอะไรนี้ไม่ใช่นะ วนแถวๆนี้วนได้ วนเสร็จแล้วก็กลับมา ถ้าไม่ชอบไม่โอเค ผมกดเงินโอนคืนให้นะครับ win-win ทั้งสองฝ่ายนะ เพราะว่า ผมเคยเจอเคสนะครับ ลูกค้าเอาไปลองตรงวงเวียนยี่สิบสองปรากฏว่าเจอมอไซค์มาเฉี่ยวนะครับ ปรากฏว่าลูกค้าท่านนั้นไม่รับผิดชอบนะครับ โบยความรับผิดชอบมาให้ผม ให้ผมไป ไปดำเนินจัดการกับมอเตอร์ไซค์ที่เขามาเฉี่ยวเขา งงป่ะ งง งง เจอลูกค้าเงี้ยมีงงเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่พอเคสนั้นมาปุ๊บเนี่ย ก็เลยขอความ อ่าเห็นใจเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมานั่งทะเลาะกันทีหลังเหมือนเคสนั้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะลองจริงกดมือถือโอนตังหรือวางเงินสด เอาไปลองได้นะครับ มาไม่ชอบไม่พอใจไม่ถูกใจ เอาเงินคืนกลับไปนะครับ ไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับอ่าอันนี้ก็โม้ไปเยอะแล้ว <laughs> มาดูรถที่ร้านบ้างว่า เหลืออะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด เวลาผมถ่ายคลิปในห้องแอร์ ผมจะแสบคอ เพราะว่า อากาศไม่ flow ไงเวลาสตาร์ทแม้สตาร์ทแป๊บเดียวนะ เวลาเราพูดต้องหายใจไงมันทำให้เราเหนื่อยเพราะเราสูด ไอ้ท่อไอเสียมันเข้าไป <laughs> เปิดพัดลมหลังบ้านก็น่าช่วยขึ้นเยอะอ่า บี เอ็ม หกห้าศูนย์นะครับ จี ที นะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นท้ายรุ่นใหม่แล้วมีท่อ Akrapovic ด้วยนะ นี่ใครสนใจก็มาตำกันได้รถสีเดิมสวย Sky West สี่ร้อย เค เก้า เอ บี เอส T-Max ห้าร้อย นะครับมาตัดมาด้านนี้บ้างดีกว่าเป็น Honda Valkyrie ลน D ที ดี อาร์ แปดสิบ ทะเบียนแท้ อันนี้ ยังไม่ขาย ซึ่งกว่าจะหามันมาได้เนี่ย ต้องบอกเลยนะว่า ผมว่ามันเป็น Pacific Coast คันเดียวในไทยที่สภาพดีที่สุด แล้วดีถึงขนาดเครื่องยนต์ทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด ขนาดผมไปจอดที่บ้านเนี่ย ไม่ได้สตาร์ทสามเดือนเนี่ย เชื่อไหมว่าผมสตาร์ททีเดียวอ่ะ เครื่องมันติดอ่ะ พอติดปุ๊บรอบเดินเบามันเดิน slow ดีมากเลย แล้วสภาพนี้เนี่ย ผมว่าเขาเลยนะ ว่าไม่ต้องไปหาละ ใหม่มากๆ ใหม่จริงๆนะครับ สภาพดีเครื่องยนต์ดี ผมรักมันนะครับ ขายก็ได้แสนกว่าบาท แสนกว่าบาทไปหาซื้อรถอะไรขี่ ให้มันคล้ายๆโกวิงไม่มีละ ไม่มีละนะครับ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อน สภาพเลี่ยมจริงๆคันนี้ รักมันรักมันนะครับ Honda เอส เอ็น โฟร์ เจ็ดร้อย นะครับ ใครสาย แนวการ์ตูนนะ <laughs> แนวกันดั้ม แนวการ์ตูนเอมินิก็มาจัดกันได้นะ ท่อ Akrapovic แท้เหมือนกันนะครับ บี เอ็ม ซี หกร้อย Sport นะครับ จริงๆ มันเป็นเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ นะ มันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ ซี หกห้าศูนย์ Sport นะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจมันใหม่ <laughs> หลายคนชอบไปบอกว่ามันเป็นตัว หกร้อย แล้วตัวใหม่เป็นตัว หกร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่ใช่นะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน Ducati Scrambler นะครับ ตัวนี้ตัวคลาสสิก ตัวที่มันเป็นตัวพิเศษนะ เป็นอลูมิเนียม อลูมิเนียม แล้วก็บางคนเป็นอลูมิเนียม คันนี้ก็บอกให้เลยนะ ไมล์น้อยโคตร เออเห็นไหมเนี่ย สองร้อยเจ็ดกิโล ผมบอกเลยนะ ไมล์แท้ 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 คุณต้องมาดูสภาพเองนะ ไมล์แท้จริงๆ นะครับ ซี ดี ยู สองห้าศูนย์ ผมจะจอดชิดกันไปไหนวะเนี่ย <laughs> เบียดเบียดมาเยอะเกินรถแถวๆนี้ ดับเบิลยู สองห้าศูนย์ นะครับ เอ็ม ที หนึ่งห้า Super โฟร์ Tech โฟร์ เปิดเบาะอยู่นี่ไว้ชาร์จแบตเตอรี่นะ เพราะว่ารถมันต้องชาร์จ ทีแม็กคัสตอม คันนี้ก็เป็น Honda Freeway สองร้อยห้าสิบ จริงๆ มันเป็นรถรุ่นก่อน Honda Fusion หรือว่า Honda Fusion หรือ Honda Helix นั่นเองนะครับ อันนี้รถทะเบียนแท้นะ แท้ขนาดที่ว่า นี่ ป้ายทะเบียนยังเป็นหมวดนี้อยู่นะ และในเล่มก็ยังเป็นหมวดนี้อยู่นะ ยังไม่ได้เป็นป้ายรุ่นใหม่นะ กล่อง Honda แท้นะครับ ผมจัดการ restore ให้ใหม่ ทำสีใหม่ทั้งคัน เครื่องยนต์ overhaul ใหม่หมดเลยนะครับ ผ่าเครื่องผ่าทุกอย่างมา service ทุกอย่างแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ คันนี้ก็ขายเหมือนกัน ขายเหมือนกัน สนใจก็มาดูแล้วกันสำหรับคนชอบรถ รถเก่านะ ผมว่าพวกนี้มันมันมีคุณค่าของมัน มันไอ้รถรุ่นใหม่ๆพวกนี้มันหาซื้อ คุณมีเงินอ่ะ คุณไปหาซื้อมันมันมีขายนะครับ แต่รถพวกนี้คุณมีเงินไม่มีคนขาย คุณก็ซื้อไม่ได้ <laughs> นะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม ผมก็จะหารถดีสวยๆมาให้เพื่อนๆซื้ออยู่เรื่อยๆ มาดูหน้าร้านก่อนเนี่ยจะจบคลิปมันจบไม่ได้สักที อันนี้เป็น Honda เอฟ หก ซี นะครับ คันนี้ สี่พัน กว่าโล แล้วก็คันนี้ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนี่เดี๋ยวผมจะขับกลับไปบ้านพอดี ลูกค้าที่จองเขาเผอิญมากเลยเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกับผม <laughs> คุยไปคุยมาอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็เลย อ่าให้เอาไปจอดที่บ้านแล้วเดี๋ยวเขามารับที่บ้านนะครับ อันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับ ทะเบียนสวยนะ เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ รถเดิมๆนะครับ มีของแต่งแค่ปี๊บหลังนะครับ ตัวแหลกท้ายกับปี๊บหลังนะครับ ตัวมือจับท้ายเดิมมีอยู่ให้ รถสีเดิมทั้งคันเลย รถยังไม่ได้มีการสปาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเปิดขาย สองแสนกว่าบาท สองแสนกว่าบาทคันนี้นะครับ เพิ่งจะ service ที่ศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เคลมพวกซีลพวกอะไรพวกเนี้ย เคลมที่ศูนย์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ซื้อรถศูนย์ก็ดีอย่างนะ เพราะว่าพอมันถึงมีปัญหาเรื่องของการ recoil อะไรก็แล้วแต่ศูนย์เขาจะเรียกรถเข้าไปเพื่อในการเปลี่ยนให้ฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะ เหมือนกับ T-Max ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็มีการเรียกเคลมพวกสายพานพวกขาตั้งไข่ขาตั้งคู่นู่นนี่นั่น ก็นั่นแหละประมาณนั้น ลืมให้ดูกุญแจ กุญแจอยู่ในรถมั้ง โอ้ยมีมือเดียวเนี่ยเปิดลำบากมาก อันนี้เป็นช่องจุดบุหรี่ด้านในนะ ไปถึงตัว outlet สำหรับชาร์จ มีกุญแจ ผมมองให้นะนะ ผมพยายามจะซูมให้เห็นชัดๆว่ากุญแจแม่งยังกับรถใหม่ คือไม่มีรอยธรรมดาตรงนี้จะเป็นรอยนะ เนี่ย ใหม่มากอ่ะ ใหม่มากใหม่มาก คราวนี้ใหม่มาก เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนอะไรอยู่ข้างใน ก็ดึบอะไรวะ นี่อะไร มันเหมือนกับตัวล็อก อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันไม่ใช่ของรถนะ <laughs> มันอยู่ในเก๊ะอาจจะเป็นของเจ้าของเก่า เดี๋ยวแยกออกมาก่อนแล้วกัน มันไม่ใช่อุปกรณ์ในรถ โอเค ประมาณนี้ สนใจยังไงก็มาดูได้นะครับ รถสวยๆ มีที่นี่นะครับ เราขายความจริงเท่านั้นนะครับ เรื่องรถก่อใหม่ รถอุบัติเหตุเราไม่ซื้อ ขอบคุณครับ